สำหรับวันนี้ ก็หลวงพ่อก็ถือโอกาส ได้บอกบุญกับ ศิษยานุศิษย์ทุกๆท่านทุกคน เนื่องจากตอนนี้หลวงพ่อกำลังรวบรวม เครื่องอุปโภคบริโภคตลอดถึงข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องจากชาวบ้านตอนนี้ก็ได้รับภัยธรรมชาติที่ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน ก็พายุก็มาเป็นระลอกระลอกในช่วงนี้ก็ ชาวบ้านเราก็ได้รับผลกระทบมากตอนนี้ ก็หลายหมู่บ้านที่ น้ำก็ท่วมนะได้รับผลกระทบนี้ก็ ยังไม่ยังไม่นิ่งนะข้อมูลตอนนี้ก็ประมาณร้อย ประมาณร้อยห้าสิบหลังคาเรือนตอนนี้ มีทั้งบ้านบ้านแจ มีทั้งบ้านแจบ้านหนองขามพัฒนา แล้วก็บ้านโนนศิลา บ้านคำคา บ้านม่วงกุญชร ตอนนี้ก็รวมแล้วก็ตอนนี้ยอดก็อยู่ที่ประมาณร้อยประมาณร้อยสี่สิบหลังคาเรือน แต่ก็ยังไม่นิ่งเพราะตอนนี้น้ำขึ้นทุกวัน ฝนก็ยังตกนะฝนก็ยังตกอยู่ตอนนี้ยังตกอยู่นะ ฝนตกทุกวันน้ำขึ้นทุกวันมิฉะนั้นหลวงพ่อก็เลยถือโอกาสได้ทำรวบรวม นะข้าว นะข้าวอาหารพวกข้าวสารอาหารแห้ง เครื่องใช้เครื่องสอยเครื่องอุปโภคบริโภคนะทำถุงยังชีพ นะเพื่อบำบัดนะเพื่อจะไปช่วยเหลือผู้ที่ได้รับ ประสบกับเหตุภัยในครั้งนี้นะจึงขอโมทนา บอกบุญกับทุกท่านทุกคนนะขอขอบอกบุญแล้วก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ด้วยบุญบารมีธรรมคุณงามความดีทั้งหลายก็ดลบันดาลนะปกปักรักษาคุ้มครอง นะให้ท่านทั้งหลายจะมีความสุขความเจริญทุกท่านทุกคนเทอญ เป็นโครงการพระอาจารย์นี่นะ จะขอรับ บริจาค เท่าที่ญาติโยมต้องการให้สนับสนุนเพื่อจะมา ช่วยบำบัดช่วยเหลือผู้ได้รับ ประสบภัยและวิบัติในครั้งนี้นะ
ในยามที่ท้อแท้
ก็คือบริจาครบด่วนในของเทศบาลนะ
ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึงและคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน ในวันที่โลกร้างความหวังให้วาดมันขาดมันหายใครจะช่วยตามเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้งบนหนทางไกล กำล งใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ